แวะมาถ่ายรูปปังๆ กับดอกไม้สวยๆ กั๋นเจ้า สวัสดีเจ้า วันนี้น้าแก้มหอมอยู่ตี้งานมหกรรมดอกไม้อาเซียน ณ สวนไม้ริมกก ในจังหวัดเจียงฮายเจ้า แวะมาสัมผัสความงามของดอกไม้ ท่ามกลางอากาศเย็นสบาย ก๋างวันก็ถ่ายรูปงามๆ ส่วนก๋างคืนมีก๋านแสดง แสงสีเสียง สุดอลังก๋าน เข้ามาแล้วว้าวแน่นอนเจ้า งานมีเถิงวันตี้ 5 นี่นะเจ้า ขะใจ๋มาแวะถ่ายรูปกั๋นนะเจ้า หลังจากตี้ถ่ายรูปกั๋นมันจุใจ๋แล้ว ก็เดินไปช้อปปิ้งนั่นนะเจ้า ในงานมีสินค้าเยอะแยะมากมาย หรือใครจะไปตามหาร้านดังในติ๊กต็อกก็มีนะเจ้า หลังจากเดินแอ่วจ๋นเมื่อยขาแล้ว ก็มีรถสามล้อหื้อบริการตวยนะเจ้า สำหรับวันนี้น้าแก้มหอมไปแล้วนะเจ้า สวัสดีเจ้า